จังหวัดเชียงรายนายก แพทองธาร ให้กำลังใจชาวแม่สายหลังลุยโคลนกอดชาวบ้านให้กำลังใจสั่งการภายใน 45 วันทุกอย่างต้องกลับสู่สภาพเดิมย้ำรัฐบาลไม่ทอดทิ้งแน่นอน วันที่ 28 กันยายน 2567 ณ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะขึ้นรถบรรทุกทหาร FTS เข้าพื้นที่สำรวจและประเมินสถานการณ์พร้อมติดตามการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหลังเหตุการณ์อุทกภัยณบ้านเกาะทรายและบ้านผาจมตำบลแม่สาย โดยนายกรัฐมนตรีได้รับฟังรายงานสถานการณ์ณที่ว่าการอำเภอแม่สายจากเจ้าหน้าที่ซึ่งนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในวันที่ 1 ตุลาคมพื้นที่ส่วนกลางถนนใหญ่ 24 สายจะเสร็จหมดแต่อาจจะต้องกลับมาเคลียร์อีกครั้งหนึ่งส่วนพื้นที่อำเภอแม่สายทั้งหมดขอเวลาอีก 45 วันจะกลับสู่สภาพปกติรัฐบาลช่วยเยียวยาความเสียหายซึ่งอาจจะมีบางบ้านที่หายไปทั้งหลังถือว่าเสียหายหนักมาก โดยหากดูตามกฎหมายจะได้รับการชดเชยมากพอสมควร ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือในอำเภอเมืองโดยจากนี้จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาเครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือว่าเพียงพอหรือไม่ จังหวัดลำพูนวัดมหาวันเปิดศูนย์ช่วยเหลือสาธารณสงเคราะห์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดลำพูนโดยจัดตั้งศูนย์บริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งณวัดมหาวันจังหวัดลำพูน วันที่ 28 กันยายน 2567 โรงครัวพระรอดหลวงวัดมหาวันลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนำโดยพระครูพิบูลสรกิจเจ้าอาวาสวัดมหาวันจิตอาสาและประชาชนทั่วไปยังคงเร่งจัดทำอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูนต่อเนื่อง สำหรับประชาชนที่ต้องการให้ความช่วยเหลือในการบริจาควัตถุดิบอาทิข้าวสารเนื้อหมูไก่ผักเครื่องปรุงที่ใช้ในการประกอบอาหารน้ำดื่มและเงินสมทบทุนในการประกอบอาหารและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปางร่วมประชุมบูรณาการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหลังจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่ร่วมกับนายกรัฐมนตรี วันที่ 27 กันยายน 2567 เวลา 16 นาฬิกา นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางสาวนิตยา พงษ์ปานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายปกรณ์ กนวลี ปลัดจังหวัดลำปาง นายจรัสพันธ์ อรุณคง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมบูรณาการแผนฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหลังจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่ร่วมกับนายกรัฐมนตรี ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปาง โดยนางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินถล่ม ณ จังหวัดเชียงราย และประชุมผ่านระบบทางไกลมายังจังหวัดลำปาง เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินถล่มในพื้นที่จังหวัดลำปางในครั้งนี้